ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม ARG และก็เกม FIFA Online 4 กันอีกแล้วนะครับในวันสิ้นปีแบบนี้ผมนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้ผมก็กลับมากับซีรีส์นี้เลยคุณผู้ชมครับการ์ดดองพยองเดชนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเรียกว่าดองการ์ดทำทีมครับผมแบบเอาไว้แบบเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมเลยนะครับผมสำหรับ ID นี้นะผมตั้งใจว่าจะทำให้ทีมครบแล้วก็เอาไว้แจกคนดูผมช่วงหลังปีใหม่ผมนะในวาระปีใหม่นี้นะครับนะก็ฝากติดตามคลิปนี้กันเยอะๆด้วยผมนะฝากเข้ามาดูฝากเข้ามากดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผมแล้วก็คอยดูว่าทีมที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะโหดขนาดไหนนะครับนะก็ฝากด้วยนะผมสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาเรียกได้ว่าทำทีม MC คุณผู้ชมครับฟูลทีม MC ครับบวก5นะโดยการดองการ์ด VIP 1 เดือนครับผม SVP 1 เดือนนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนนะผมจะไม่ให้เกิน 1 เดือนนะคุณผู้ชมครับจนกว่า SVP ผมจะหมดนะครับผมอันนี้ผมดองมาประมาณ 1 สัปดาห์ละแล้วก็มันมีเงินจากการที่ผมแบบเติมกิจกรรมไปนิดนึงครับผมแบบมันเป็นกล่องที่มาขายอะไรประมาณนั้นนะผมได้มาประมาณ 1,000M ครับแต่ว่าใช้ไปแล้ว 200M แหละนะก็อันนี้เอารวมไปด้วยเลยผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมจะเอาตัวไหนมาไว้เสริมทีมกันบ้างครับผมสำหรับซีรีส์นี้ในรอบนี้นะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่าไป แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตัวที่เราจะซื้อเข้าทีมในคลิปนี้เนี่ยผมขอมาเปิดการ์ดก่อนละกันนะครับผมนะจะได้แบบไปดูแล้วก็ซื้อเลยนะครับผมนะเปิดการ์ดก่อนละกันนะอันนี้คือการ์ดที่ผมดองไว้ประมาณ1สัปดาห์คุณผู้ชมผมเกินนิดหน่อยนะก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาเปิดกันนะครับผมนี่ครับผมก็ได้มาประมาณนี้นะผมก็ถือว่าถามว่าเยอะไหมก็ดูเยอะดีนะเดี๋ยวขอดูเงินก่อนครับเดี๋ยวต้องเปิดนี้ก่อนดิเปิดลอตเตอรี่ก่อนครับเปิดลอตเตอรี่ให้หมดก่อนนะผมมันจะได้แยกได้นะมา ได้อะไรบ้างครับผม ก็ได้เงินมา 15M แล้วก็การ์ดนะครับผมเปิดให้หมดครับลอตเตอรี่ทำไมมันได้น้อยอย่างวะ มันดูได้น้อยนะครับผมลอตเตอรี่อะได้เงินมาอีก12ล้านครับผมแล้วก็การ์ดนะครับอันนี้อันนึงครับผมเปิดให้หมดนะครับผม สัปดาห์ละครั้ง20ล้านโอเคหมดแล้วครับผมลอตเตอรี่ครับผมเดี๋ยวเปิดเงินกันก่อนเลยแล้วกันนะครับมา ก็เงินเนี่ยได้อยู่นี่ครับมันดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคุณผู้ชมครับเอาจริงนะโอเคเปิดไปครับ100 ล้านอยู่เอ้ย200ป่ะโอเคถึง 2,000 ยังวะ 1,800 แล้วนะผมคุณผู้ชมครับโอ้โหบอกเลยว่าน่าจะได้ 2-3 ตัวผมคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวมาเปิดการ์ดกันต่อเลยแล้วกันนะครับก็เยอะอยู่นะการ์ดนะก็เดี๋ยวผมจะเปิดแค่การ์ดไฮไลท์ผมนะลงคลิปเดี๋ยวที่เหลือนี่ผมจะเปิดหลังไมค์แล้วกันนะครับเอามาเริ่มกันที่พวก93 94ขึ้นแล้วกันนะครับผมมา93นี่ครับเปิดให้หมดครับผมส่วนต่ำกว่า93นี่คือเดี๋ยวเปิดหลังไมค์ครับผมไม่งั้นมันจะยาวนะครับวิ่งมาครับผมอังกฤษแลมพาร์ดครับเท่าไหร่ครับแลมพาร์ดราคาตอนนี้ 29 ล้าน <laughs> นึกว่าจะแพงนะครับผม แค่นี้เองเหรอ อันนี้แล้วกันมา 93 บวกครับ ลุ้น LSBOE ครับผม ขอถึง100 ล้านหน่อยได้ไหมมันมีถึงประมาณทุกคนทุกวันนี้ เฮ้ย เยอรมันบัลลักครับผม บัลลักกี่วัตต์บัลลักกี่ M น่าจะไม่แพงครับ ประมาณ 30 ถูกต้อง 30 เป๊ะๆเลยนะครับผม 30 ก็ 30 จริงๆว่ะต่อด้วย 92 แล้วกันครับ 92 เนี่ย น่าลุ้นอยู่ ไปครับ ได้เป็นอะไรมาครับ โอ้โห เดินจบแล้วไร้กาดไร้กาดราคาตกต่ำมากครับผม แต่ตั้ง 96 นะครับ โอ้โห มาเปิดนี้ก่อนนะครับ มีลุ้น MC ครับผม MC ยังแพงอยู่นะ ไป 2 ใบ เฮ้ย ได้เดิน 2 รอบติด เอ้า 3 รอบติดไปดิ โอ้โห โซคราเตส คุณผู้ชมทำไมมันมีแววว่ามันจะไม่ได้เยอะเลยวะวันนี้ เฮ้ย อันนี้ 3 ใบแล้วกันครับ เปิดพวก VTR นะครับ ให้หมดนะ VTR เปิดให้หมดเลยครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรครับ มาใบสุดท้ายของ VTR แล้วมั้ง ไป วิ่งมา วิ่งมาครับผม VTR ใครวะ เบอร์ 27 ครับ อิตาลีครับผม ใครวะเนี่ย หน้าไม่คุ้นเลย กองหน้าด้วยครับ โอ้กวายาเลล่าตั้งแต่196 ล้าน แพงสุดแล้วมั้งเนี่ย แพงสุดในคลิปนี้แล้วครับผม แล้วก็ได้คาร์ลอสเวล่ากับวิกเตอร์โมเสสมานะครับ เฮ้ย มีลุ้นบวก 5 ด้วยครับคุณผู้ชม เฮ้ย อันนี้ได้ลุ้น อันนี้ได้ลุ้น ก็ถ้าได้ VTR บวก 5 มาก็คือ ขายครับ รวยเลยครับคลิปนี้ โอ้โห ลุ้นบวก 5 ทั้งทีมึงเดินเนี่ยนะ โอ้ ตูรานบวก 4 ครับ อะไรวะเนี่ยใบสุดท้ายครับ ไป ผมยังไม่ได้เกิน100 ล้านเลยวันนี้วิ่งมา VTR ครับผม เบอร์ 17 โปรตุเกสใครวะ LW ครับ นานี่ครับผม นานี้ ผมนี่ร้องนานี้เลยครับผม นานี่มา what the fuck อะไร โอเค ก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจะเปิดหลังไมค์แล้วกันนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเปิดหมดนี่คือนานแน่นอนนะครับผมนะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เปิดเสร็จแล้วกันนะครับนะ ไปเจอกันนะครับผม โอเคนะครับผมคุณผู้ชมครับ ก็เปิดหมดแล้วนะตอนนี้ครับผมก็นักเตะที่ได้แพงสุดก็เป็นกวายาเลล่าที่เราเปิดได้นั่นแหละครับผมนะ แล้วก็ได้ตัวที่มันเกือบ100 ล้านไปอีกตัวหนึ่งเป็นวาร์ดี้นะครับผม นอกนั้นก็ 30-20 ล้านครับผมนะเรียกได้ว่าหลักเกิน100 ล้านไม่มีเลยนะผมนะการ์ดทุกวันนี้นะครับ ก็มาดูกันว่าถ้าขายออกหมดแล้วเนี่ย เราจะได้ถึง 2,500M หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับ โอเค ผมขอไปขายให้หมดก่อนละกันนะครับผมนะ เอาไว้ค่อยมาเจอกันตอนที่ขายเสร็จนะครับผม แล้วก็จะมาซื้อตัวนักเตะกันเลยละกันเนาะ ก็เอาไว้เจอกันครับ
2,000 years later.
โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ขายนักเตะหมดแล้วนะครับผมนะ ก็ได้มา 2,500 ล้านนะครับผม เรียกได้ว่าได้เป๊ะตามที่เราต้องการเลยผมนะ ไม่ต่ำกว่าไม่มากกว่า เรียกว่าโคตรเป๊ะนะครับผม ไม่รู้จะเป๊ะอะไรขนาดนั้นเกินมาอีกนิดนึงก็ไม่ได้นะครับ โอเค ก็นะครับผม ตัวที่เหลือก็มีแค่แลมพาร์ดตัวเดียวนะยังขายไม่ออกครับ แต่เดี๋ยวคงออกนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูนักเตะที่เราจะซื้อกันบ้างดีกว่าครับ ก็นี่ครับผม ผมจะทำเป็น Full MC ครับผมนะสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมนะ ผมก็เน้นตัวที่แบบราคาไม่ได้แบบแพงมากครับผมนะ เอาบวกค่าไม่เกิน 3,000M แล้วกันครับผมนะ แพงสุดก็ 2,700 ครับผมเครสโปนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า EP นี้เนี่ยเราจะเอาตัวไหนก่อนนะ แต่ว่าก่อนจะซื้อเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าแต่ละตัวมีใครบ้างครับ ก็จะมีครับแจ็คสันมาร์ติเนสครับผมคนนี้ ก็ถ้าใคร เคยดูบอลช่วงประมาณ 3-4 ปีก่อนก็น่าจะรู้จักครับผมคนนี้นะเคยอยู่กับน่าจะเป็นปอโต้นะครับผมคนนี้เคยอยู่กับปอโต้แล้วก็ย้ายมาแอตมาดริดช่วงหนึ่งนะครับผมก่อนที่ย้ายไปลีกกรีซว่าตัวนี้ไม่รู้ว่าทีมอะไรนะอันนี้ครับรู้แค่ว่าเคยอยู่กับปอโต้แล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับแจ็คสันมาร์ติเนสนะดูค่า stat แล้วนี่คือค่อนข้างดีครับผมความแข็งแกร่งเยอะ speed ต้นความเร็วพอมีนะครับผมนะแล้วก็รูปร่างหนาคุณผู้ชมครับเรียกว่าน่าจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งนะครับผมนะจุดสกอร์ก็คมยืนตำแหน่งก็ดีนะผมเรียกได้ว่าเอามาเล่นกองหน้าลุยแรงนี่คือน่าจะสบายอยู่ครับผมนะน่าจะชนกองหลังกระจุยกระจายอยู่ครับ <laughs> ว่าไปนั่นนะครับผมโอเคก็ตัวนี้ครับตัวแรกนะครับผมแล้วก็อาตูโรวีดาวนะครับผมคนนี้ก็จะซื้อเหมือนกันครับเอามายืน CM นะครับผมคนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่า FP มันพอดีนะผมนะก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าครับต้องลองดูครับตัวนี้แล้วก็ปีกซ้ายกับปีกขวามีดักลาสคอสตากับเบอร์นาโดซิวานะครับก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่แบบฮอตฮิตอะไรมากครับแต่ว่าเอาตัวที่มันอยู่ในงบของเราแล้วก็ FP ไม่ได้เยอะมากคุณผู้ชมครับก็น่าจะได้2ตัวนี้แหละเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมนะอย่างเบอร์นาโดซิวานี่ก็ราคาไม่แพงมากด้วยครับ stat เกี่ยวกับการทำเกมค่อนข้างดีครับผมนะเลี้ยงบอลอะไรดีมากครับผมส่วนดักลาสคอสตานี่ก็ตัวจี๊ดเลยครับผมมากระชากริมเส้นแน่นอนครับไม่ต้องคิดมากครับตัวนี้นะแล้วก็กองหน้าอีกตัวนึงครับผมเฮอร์นันเคสโปครับผมตัวนี้ก็ตั้งใจจะซื้อตัวแรกเลยนะครับผมตั้งแต่ทำซีรีส์มานะก็เป็นตัวที่ผมเคยลองใช้บวก5ใน rank แล้วครับผมค่อนข้างดีครับผมค่อนข้างเก่งเลยครับสำหรับเคสโปนะก็เลยต้องมีไว้ครับผมตัวนี้คิดว่ามันต้องมีในทีมครับสำหรับฟูลทีม MC นะครับส่วนกองหลัง2ตัวที่ผมเลือกมาเป็นเปเป้ปอปามุกกับดาวิดลุยนะครับผม2คนนี้ก็เลือกเพราะ FP ล้วนๆเลยครับผมนะ FP ไม่เกิน 20นะครับกองหลังนะที่คิดว่าจะเอานะครับก็เลยได้เป็น2คนนี้มานะเป็นกองหลังที่รูปร่างค่อนข้างสูงนะครับผมค่อนข้างสูงแล้วก็มีความเร็วนะครับทั้งคู่นะก็เลยคิดว่าต้องเอามาแบบแบกเกมรับสักหน่อยครับผม2คนนี้นะครับก็นะตามนั้นส่วนกลางรับเนี่ยก็เป็นซามิเคดีราครับผมคนนี้เคยใช้แต่ปี LS ครับผมไม่เคยใช้ปีนี้เลยนะอยากลองใช้ดูครับเพราะว่าปี LS นี่คือเก่งมากคุณผู้ชมครับแล้วก็คิดว่า MC มันน่าจะเก่งกว่านะเล่นกลางรับครับผม stat 104เลยนะครับผมนะก็เรียกว่าต้องมีครับผมตัวนี้แล้วก็มีเคลเลอร์นาบาสผมผู้รักษาประตู PMC นะครับคนนี้ครับผมก็ FP มันแบบเหลือๆนะครับผมตัวนี้ครับก็เลยเอามานะส่วนแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาเนี่ยผมเอาแบบ FP น้อยที่สุดเท่าที่จะใช้ได้แล้วนะครับผมนะก็เลยเอาเป็น2คนนี้แล้วกันนะครับสำหรับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนาะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะซื้อตัวไหนเข้าทีมนะครับสำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะก็สำหรับเคสโปนี่คือตัดไปก่อนครับ EP นี้เพราะว่าผมอยากได้2ตัวนะครับก็ที่ผมดูไว้ก็น่าจะเป็นแจ็คสันมาร์ติเนสคุณผู้ชมครับคนนี้นะ ก็เอามายืนกองหน้าก่อนเลยครับผมสำหรับคนนี้นะก็จัดบวก5มาเลยแล้วกันครับสัก 2,100 ล้านแล้วกันครับผมครึ่งๆนะโอเคจัดไปแล้วก็เหลือตังค์อีก400 ล้านน่าจะได้พวกแบ็คแล้วก็โกอยู่นะได้ตัวนี้อยู่นะผมว่าเนี่ยได้นาบาสอยู่นะครับผมซื้อนาบาสแล้วกันครับตัวนี้350 ล้านไปได้ปะ ได้อยู่นะครับผมแล้วก็แบ็คซ้ายครับผมคนนี้ครับมีบวกกันนี่ขายด้วยนะต่ำสุดแต่ว่าไม่พอครับต้องลดนาบาสครับ <laughs> ขอลดนาบาสหน่อยแล้วกันนะโอเค เฮ้ยนี่ไงได้พอดีครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องลดแล้วนะครับ ได้3ตัวเลยนะครับผมคุณผู้ชมนะ EP นี้ก็นะครับผมเอาแบ็กซ้ายไปก่อนขี้เกียจตีนะครับไม่มีบวก1ขายอยู่แล้วครับปีนี้ จัดไปโอเคหมดแล้วผมตังเรานะก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยว EP หน้าเรามาดูกันต่อว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับแต่ว่า EP นี้นี่คือเดี๋ยวเรารอนักเตะมาได้ครบแล้วเราค่อยมาเจอกันที่หน้าทีมนะครับนะไปเจอกันครับโอเคคุณผู้ชมครับ EP นี้ได้มาครบแล้วนะครับผมสำหรับนักเตะของเรานะแจ็คสันมาร์ติเนสก็ยืนหน้าเป้าฝั่งซ้ายไปเลยครับผมเพราะว่าถนัดขวานะเอาไว้ยิงหักข้อครับผมเผื่อหลุดไปแล้วแบบจ่อๆนะครับยิงปุ๊บเข้าไปนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็มีนาบาสที่ผมที่ซื้อมานะผมแล้วก็อีกตัวนึงเป็นแบ็กซ้ายผมตัวนี้นะที่ไม่ใช่ PMC ครับเพราะว่า FP PMC นี่คือไม่พอแน่นอนนะครับนะก็ประมาณนี้ครับผมมาในแผน 4-2-2-2 นะครับผมแผนยอดฮิตนะครับแผนนี้ก็เดี๋ยวรอตัวที่เหลือเนี่ยมาเติมเต็มแล้วกันนะครับผมนะสำหรับทีมนี้นะครับผม ส่วนแท็กติกทีมเนี่ยปรับประมาณนี้เลยนะครับผมนะเน้นเกมเร็วไปเลยเน้นเปิดบอลครับแล้วก็ที่สังเกตคือบีบพื้นที่ผมปรับเป็น100เลยนะเพราะว่าอันนี้มันจะช่วยให้แบบแบ็คมันไม่ได้หลุดตำแหน่งครับผมแบบนั้นคือแบ็คมันจะไปยืนแบบห่างๆเลยอะประมาณนั้นผมนะป้องกันลูกเปิดโหม่งได้ครับตามนั้นนะส่วนแท็กติกนักเตะก็ตามนี้นะครับผมนะตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวปรับตรงนี้เป็น ไม่บุกเยอะก่อนครับโอเคตามนี้ครับป่ะคุณผู้ชมในเมื่อเราได้ครบแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปลองเล่นกันดูหน่อยแล้วกันผมว่ามัน work หรือเปล่าผมสำหรับนักเตะคนนี้นะก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับป่ะ มาครับผมคุณผู้ชมมาลุยกันเลยครับผมมาดูว่าแจ็คสันมาร์ติเนสของเรามันจะแบกทีมชุดนี้ได้หรือเปล่านะครับนั่นนักเตะเพราะว่าตัวอื่นนี่คือแบบไม่มีอะไรเลยนะทีมนี้มาดูกัน เดลานี่ครับ เอมชานมาที่ลีน่าแจ็คสันมาร์ติเนสชี้แต่ว่าส่งติดส่งไม่คมเลยเพื่อน สวยเดลานี่ มาร์ติเนสฝากที่มาร์ติเนสครับมาร์ติเนสพลิกมาโอเคเขาไม่เข้า เราไปดีครับผมเขาไม่เข้า ถนัดโอ้โหถนัดขวายิงซ้ายครับเมื่อกี้แจ็คสันมาร์ติเนสเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วลงมากองกลางด้วยครับตอนนี้ ทำไมมันดูอืดๆวะคุณผู้ชม ความเร็วก็เยอะนะแต่อืดมาก มันรูปร่างใหญ่เหรอยังไง ตบคืนมา มาหมุดดาวหุดยิงลูกนี้ติดบล็อกยิงอีกไม่ได้ครับผมโอ้โห แจ็คสันมาร์ติเนสเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆครับคุณผู้ชม ทั้งทำเกมทั้งรอยิงนะครับ ตัวแบกยิงครับต้องบอกว่าตัวแบกจริงเอ้าโล่งๆดิ ยิงไม่ได้โอ้โหเท้าซ้ายอีกแล้วว่ะสวย แจ็คสันมาร์ติเนสเยี่ยม ยิงได้เรียกลูกนี้มาร์ติเนสโอ้โหเสาโอ้ยเกือบไม่ได้ครับผมโอ้โหมาร์ติเนสเมื่อกี้มึงเกือบคมแล้วนะ ยังดีที่มีเพื่อนตามมาซ้ำให้ครับเกือบไปเหมือนกันดูดิโอ้โหเสาแบบ แม่งโคตรตรงอ่ะมึงยิงแม่นอย่างวะ <laughs> จิมมาสวยเดี๋ยวแล้วนี่ได้บอล มาอาซาฝากพี่มาร์ติเนสมาร์ติเนสเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วผมเข้าขวาด้วย รีบเข่าแรกไปดิครับผมเข่าแรกคืออะไรเสาแรกครับนี่แล้วก็ดีใจถ้าไก่โต้งไปหนึ่งทีครับผม หน้าไม่เหมือนเลยวะ แจ็คสันมาร์ติเนสครับผมเอ้ยหาช่องเอาอยู่นะคนนี้หาช่องเอาอยู่ครับ แจ็คสันมาร์ติเนส มาครับโอ้โหไม่ได้ โอเคยังจิ้มคืนมาได้ครับผม รับก็ได้ว่ะไม่ใช่ลุกอย่างเดียวครับตัวนี้ ลองปั่นไกลดูครับโอ้โหความโค้งไม่มีเลยครับผม ปั่นไม่ได้นะปั่นไม่ได้ตัวนี้ปั่นไม่ได้ ขึ้นมาที่มาร์ติเนสมาร์ติเนสบังนิดนึงแล้วโดนแซะตรงนี้ล้มไปไม่ฟาวครับชิบหาย โอเคอาคันจี้ดักได้แทงมาที่เดลานี่ครับมองหามาร์ติเนสก่อนเลย มาที่อาซาตักให้มาร์ติเนสหลุดครับผม ปั่นมุมนี้โอ้โหไม่น่าปั่นนะ <laughs> มันเท้าซ้ายเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหนึกว่าขวา เอาโอเคได้อยู่ครับ จ่ายมาที่เลยนี่มาร์ติเนสวิ่งแล้วครับแทงสอดเลยครับผมมาร์ติเนสหลุดครับผม หลุดเป็นทุ่ง ยิงได้เลียดลูกนี้เรียบร้อยแฮตทริกหรือเปล่าลูกนี้เขายิงปะวะลูกแรกเขายิงปะผมลืม มาร์ติเนสยิงเข้าไปครับผม2ลูกนะ2ลูกยิงไป2ลูกครับเอาว่ะ <laughs> วิ่งสอดมาแล้วเขาเบียดไม่เข้าครับความแข็งครับผมความแข็ง เห็นได้ชานครับมาที่แจ็คสันมาร์ติเนส แทงอีกครับผมมาร์ติเนสหลุดอีกแล้วครับผมประกบไม่ดีอย่าให้ชายคนนี้ได้หลุดเพราะเขาจะยิงเข้าไปครับผม ดึงหน้าไปหนึ่งที นี่เบ่งกล้ามด้วยเหมือนรู้ <laughs> คนเล่นดึงหน้าตัวยิงเบ่งกล้ามนะครับ <laughs> โอเคครับผม อากันจี้หม่งตั้งมาได้เดลานี่เข้าบอลได้บอลครับ ขึ้นหน้ามาที่มาร์ติเนส มาร์ติเนส หมุนมาครับผม ลงมาแล้วเลี้ยง ปั่นขวาลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหยังกับเมสซี่นะครับ <laughs> เอาว่ะได้หมดอะครับผมตัวแบกครับทีมนี้มาร์ติเนส เอาแล้วเขาออกแบบคุณผู้ชมโอเคครับผมแม่โดนมาร์ติเนสยิงจนออกอะครับนะ ก็โอเคครับผมสำหรับ EP แรกของการดองการ์ดทำทีม MC แจกคนดูในคลิปนี้นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับผมสนุกไหมครับผมคลิปแนวนี้นะครับผมนะถ้าใครชอบก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่อง ARG กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามใน EP ต่อไปนะครับว่าใน EP หน้าเนี่ยมันจะได้ตัวไหนมาอีกนะครับคุณผู้ชมครับนะก็ฝากติดตามซีรีส์นี้ไว้ด้วยครับผมนะแล้วก็ขอคนละ1ไลค์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนะโอเควันนี้ประมาณนี้ผมสำหรับดองการ์ดทำทีม MC นะครับผมนะก็ไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ